ธรณีวิทยาเนี่ยเขาจะทราบเรื่องขั้นตอนการสำรวจปิโตรเลียมนะคะว่า รายละเอียดของการสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
นะ ความเชื่อ กับ กระแส หลายๆอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่มีปิโตรเลียมเพียงพอ หรือไม่ต้องใช้น้ำมันเลย อย่างเช่นพลังงานทดแทนเป็นต้น ผมเชื่อวันนี้ก็คงจะสร้างความเข้าใจให้กับพวกเรา หรืออาจจะเข้าใจยังไม่ถูก อย่างเช่นว่ามันมากจริงไหมที่ประเทศไทย กระแส globalize ก็บอกว่าประเทศไทยมีพลังงานไม่ต้องไปอาศัยที่ไหน มันใช้แล้วหมดไป มันไม่เหมือนอย่าง อย่างหลายๆอย่างที่ใช้แล้วมีสิ่งทดแทน พลังงานโตที่ถูกต้อง ก็ต้องอาศัยความเข้าใจที่ถูกต้องจากพวกเราค้นหาสื่อต่อให้พี่น้องประชาชน ได้ และก็ขอขอบคุณที่ท่านกรุณาสกลนครครั้งที่สองเดินทางมาเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ได้เวลาสกลนครครั้งที่สามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ธรณีวิทยาเนี่ยเขาจะทราบเรื่องขั้นตอนการสำรวจปิโตรเลียมนะคะว่า รายละเอียดของการสำรวจปิโตรเลียมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการ ของภารกิจของกรมทรัพยากรธรรมชาติในการสร้างความมั่นคงทางด้านพลังงานนะคะหลังจากสำรวจแล้วจะเจอหรือไม่เจอถ้าเจอต่อไปจะต้องเป็นการทำอะไรนะคะก็คือการผลิตนะคะถ้าเจอนะคะ
โดยเฉพาะเมื่อสักครู่นะคะท่านรองผู้ว่าบอกว่าจริงหรือเปล่าที่ไทยเรามีมหาศาลเลยนะคะมีแหล่ง